เริ่ม
สวัสดีครับมื้อนี้ก็พาทุกคนมาตัดหญ้าหวานอิสราเอลส่งลูกค้านะครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลที่มีอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับ ลักษณะก็สิอวบแบบนี้นะพี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอวบๆแบบนี้ ลักษณะใบหญ้าหวานอิสราเอลสิประมาณนี้นะครับผม ท่อนนั้นก็สิประมาณนี้นะครับขาวๆอวบๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดสั่งยามแล้งวัง ประมาณ เดือน มีนาเมษาอาจสิได้แบบว่าอันท่อนบ่อวบแบบนี้นะครับ แต่ว่านี่ฝนมันถึกแล้วนะครับ ฝนฝนถึกล่ำมันแล้วนะครับล่ำมันก็เลยอวบจังซี่นะครับ พอขาวงามๆอวบจังซี่เลยนะครับผม เดี๋ยวสิพาวิธีการตัดท่อนพันธุ์หญ้าหวานนะครับเฮาก็สิตัดตัดแบบจำดินเลยนะครับ พี่น้องตัดแบบนี้จำดินนะครับ เราก็วางไว้ก่อนนะครับ แล้วเฮาก็สิมาลอกนะครับ มาลอกกัน ลอกใบแห้งมันออกนะครับผม จังสี่เฮาก็เสียบไปให้ไก่ให้หมูนะครับผม เอาไปให้ไก่ให้หมูนะครับ อันยอดอ่อนมันเฮาก็สิไปให้ไก่ให้หมูนะครับผม จังสี่เฮาก็เลือกไว้ไปให้ไก่ให้หมูนะครับ นี่นะครับก็สิได้แบบนี้นะครับผม ถ้าท่อนแบบนี้เฮาก็สิได้ประมาณอยู่ สามท่อนนะครับ ต้นแบบนี้เฮาสิได้ประมาณสามท่อนนะครับ ก็วางไว้นะครับ สำหรับผู้ใดที่ที่สั่ง หญ้าหวานอิสราเอลนะครับก็สั่งได้เลยนะครับผม สั่งได้ที่เบอร์ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวบอกเบอร์ไปเลยก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด นะครับเขาคิดค่าส่งตาม อ่าค่าส่งตามจริงของเคอรี่นะครับผม มื้อนี้ก็ลูกค้าสั่ง สองร้อยท่อนนะครับ อยู่บุรีรัมย์ก็เลยต้องมาตัดให้พอดีวันหยุดพร้อมนะครับ นี่ครับ ส่วนยอดเฮาก็สิตัดประมาณนี้นะครับ ส่วนยอดนี่เฮาก็สิไปให้หมูให้ไก่นะครับก็ไปสับให้หมูให้ไก่ก็สิได้ลำอวบๆจังซี่นะครับผม นะครับ เฮามาลอกออกนะครับ เดี๋ยวผมขอลอกก่อนเดี๋ยวตอนซาตอนสับท่อนพันธุ์เดี๋ยวเฮาจะมาเจอกันอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผม ครับบัดนี้เฮาก็สิมาเริ่มตัดกันแล้วนะพี่น้องพอเฮาดอกแล้วลำก็สิประมาณนี้นะครับ ลำก็สีขาวๆประมาณนี้นะครับ ก็ย้ำอีกที่หนึ่งนะครับ ผู้ใดสนใจที่อยากได้หญ้าหวานท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดเบอร์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดว่าความยาวของท่อนสิประมาณใดนะครับ ความยาวของท่อนก็สิประมาณนี้ครับผม ขาวๆอวบๆตาหลายๆจั่งซี้นะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวผมสิตัดให้เบิ่งนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับหญ้าหวานที่สิเอาไปให้ไก่จะต้องเป็น หญ้าหวานที่มีอายุประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เดือนนะครับจะเป็นช่วงที่หญ้ามีโปรตีนสูงนะครับผม ต้องสิตัดไปเรื่อยๆครับผม นะครับ อ่อนๆจั่งซี้นะครับท่อนปลายจั่งซี้หั่งหั่งเกิดดีนะครับพี่น้อง ฟาดปลายอย่างนี้ ยิ่งเกิดดีนะครับผมประมาณนี้นะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับผม มื้อนี้ลูกค้าสั่งหลายเจ้าอยู่นะครับเจ้าละสอง สองร้อยท่อนมื้อนี้ต้องตัดท่อนพันอยู่ประมาณ หนึ่งพันท่อนครับผมแต่ว่า เพิ่งตัดได้สองร้อยท่อนนะครับผม ท่อนสั้นท่อนยาวนะครับเพราะมันบ่ได้กะอันบ่ได้นี่นะครับผม ครับ นี่ครับพี่น้อง คันผู้ใดอยู่ใกล้ๆห้างอยากให้เอาท่อนแบบนี้ไปนะครับท่อนปลายนี่สิเกิดเร็วเกิดดีนะครับผม แต่ว่าถ้าผู้ใดอยู่ไกลๆผมก็บ่ค่อยส่งให้นะครับย้านมันเน่านะครับผมแต่ส่วนมากก็สิเป็นแถมลูกค้าไปนะครับผม นะครับ สวยๆจริงๆครับ สีก็งามนะครับผม แต่มีท่อนสั้นท่อนยาวคละกันไปนะครับ ผู้ใดที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลไปให้เพื่อที่จะไปเป็นอาหารลดต้นทุนไก่หมูงัว สัตว์เลี้ยงของเฮางัวควายของเฮาก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมท่อนละหนึ่งบาทบ่รวมค่าส่งนะครับผมสิประมาณนี้นะครับท่อนละหนึ่งบาทบ่รวมค่าส่งนะครับผม ค่าส่งเราคิดตามจริงของเคอรี่นะครับผม ค่าส่งคิดตามจริงของเคอรี่นะครับ นี่นะครับยามเราเอาไปให้ไก่กิน เอาไปให้ไก่ให้หมู ให้งัวให้ควายนะครับ ถ้าเป็นให้ อ่า งัวให้ควายจั่งซี้ครับ ถ้าเป็นหญ้าหวานอิสราเอล บ่ต้อง บ่ต้องสับนะครับ เอาไปจั่งซี้เลย เขาสามารถกินได้นะครับ <coughs> สามารถกินได้ แต่ว่าถ้าเอาไปให้ไก่ให้เป็ด ให้หมู จะต้องเอาไปบดหรือสับนะครับ เพื่อให้เขาได้กินง่ายสะดวกนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะใบมันจะสิคล้ายๆใบเตยนะครับ มันสิอวบอวบน้ำนะครับ กลิ่นจะหอมคล้ายๆใบเตยนะครับผม แต่ก็บ่หอมแรงเท่าใบเตยนะครับ เดี๋ยวสิขอตัดอีกก่อนครับ เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันอีกนะครับผม ครับเราก็ตัดแล้วแล้วพี่น้องมาเบิ่งครับ มาเบิ่งใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวานนะครับผม ที่ของฟาร์มเฮาส่งให้ลูกค้านะครับ อ่า ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับเฮาก็สิได้อวบๆจั่งซี้นะครับผม แต่ว่าถ้าสั่งหน้าแล้งก็สิได้ตามหน้าแล้งนะครับผม อันนี้มันถูกฝนใหม่นะครับ ท่อนพันธุ์ได้อวบๆแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิตัดอยู่ท่อน หนึ่งพัน ท่อนนะครับ แต่อันนี้สิแพ็คส่งให้ลูกค้าบุรีรัมย์ก่อน สองร้อย ท่อนนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวผมสิ อันนี้คือ สองร้อย ท่อนนะครับ ผมสิส่งสิแพ็ค ส่งนะครับ เราส่งเคอรี่นะครับ ส่งเคอรี่อ่านคิดราคาส่งตามจริงนะครับ
โอเค
นี่นะครับพี่น้อง แต่ท่อนพันธุ์ก็สิงามๆอวบๆจั่งซี้เลยนะครับผม อวบๆจั่งซี้เลยนะครับผม อยากแถมอยู่นะครับ แต่ว่า แถมหลายบ่ได้นะครับ บ่แม่นว่าแพงนะครับ อยากแถมหลายๆเลยนะครับ ผู้ใดที่มีเวลาอยู่ใกล้ๆอุดรก็มารับเอานะครับ มาเอาเอง เพราะว่าอันนี้อยากแถมหลายๆเลยครับ แต่ว่ามันหั้งแถมบ่ได้ เพราะว่าอันคันแถมหลายเพิ่นสิคิดค่าส่งเพิ่มนะครับ ก็เป็นต้นทุนของลูกค้าที่ นี่เองนะครับ ท่อนพันธุ์ นะครับ จั่งซี้นะครับ อวบๆเลยนะครับ อวบๆเลยนะครับผม พยายามเลี่ยงส่งให้ลูกค้ามันหมดนะครับ อันนี้คือกล่องนี้สองร้อยท่อนนะครับ สองร้อยบาท อ่า ค่าส่ง ค่าส่งถ้าประมาณสองร้อยท่อนนี้จะส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ คิดค่าส่งตามจริงของเคอรี่นะครับผม คิดค่าส่งตามจริงของเคอรี่นะครับ ท่อนอวบๆท่อนอวบๆอย่างนี้เลยนะครับ ตาหลายๆอย่างซี้เลยนะครับ เฮาสิบ่ส่งท่อนพันธุ์ที่บ่มีคุณภาพนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นหน้าแล้งก็สิส่งตามสภาพหน้าแล้งนะครับถ้าสั่งหน้าแล้งนะครับผม ลูกค้าหลายคนที่สั่งหน้าแล้งก็สิได้ท่อนพันธุ์นะครับ เพราะเราบ่ได้มีน้ำนะครับ ก็สิได้ท่อนพันธุ์ที่แบบว่าแต่คุณภาพก็ ใช้ได้คือกันนะครับผม คุณภาพก็ใช้ได้ปกตินะครับผม สิหมดบ่น้อ นะครับพยายามสิส่งให้มันหมดนะครับ อันนี้ทั้งแถมนะครับผมอยากแถมไปหลายแต่ว่ามันหแถมบ่ได้นะครับ แถมมันกล่องมันได้ส่ำนี้นะครับบ่ซั้นเพิ่นสิคิดค่าส่งเพิ่มนะครับ สองร้อยท่อนก็สิประมาณนี้พอดีนะครับ เต็มกล่องนี้พอดี ครับ วันนี้ก็ สิจากกันไปแล้วนะครับ ผู้ใดที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอล เพื่อเอาไปให้สัตว์เลี้ยงนะครับ ให้วัวให้ควายให้ไก่ให้ไก่ให้แพะก็สนใจสั่งเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ไลน์กับเบอร์นี้นะครับ ถ้าโทรบ่ติดก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ อันนี้คือ ส่งให้ลูกค้าสองร้อยท่อนนะครับ ลูกค้าบุรีรัมย์นะครับ ส่งมื้อเช้านะครับ ตอนแรกว่าจะไปส่งมื้อนี้ นะครับบ่ทันนะครับ ก็สิส่งให้ลูกค้ามื้อเช้าเพราะว่า เคอรี่เขาตัดยอดไปแล้วนะครับมื้อนี้ เห็นบ่ครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิส่ง ต้องอัดแน่นเอียดเลยนะครับผมก็สิพอดีนะครับ อันนี้คือสองร้อยท่อนนะครับผม สองร้อยท่อนค่าส่งหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ เปี้ยนะครับนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วนะครับ พี่น้องผู้ใดย้ำอีกที่หนึ่งนะครับ ผู้ใดสนใจอยากสั่งท่อนหญ้าหวานอิสราเอลก็สั่งเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ